สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการเล่นกับดัก Tenison Gambit นะครับ Tenison Gambit ก็เป็นกับดักสำหรับสำหรับสีขาวนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นหลังจาก เราเปิด อี สี่ แล้วสีดำเปิดด้วย ดี ห้า นะครับ รูปนี้จริงๆมันเรียกว่าสแกนดิเนเวียนนะครับ ซึ่งวิธีเล่นของขาวเนี่ย ปกติแล้วดีสุดก็น่าจะเป็นกินเบี้ยนะครับ เขาควีนกินแล้วเราก็เอามาไล่ ซึ่งเดี๋ยวรูปนี้เราจะมาพูดกันทีหลังนะครับ แต่ว่าวันนี้ พอเขาเปิด ดี ห้า นะครับ เรามีแต้มน่าสนใจคือม้า เอฟ สาม ล่อให้เขากินเบี้ยของเราที่ อี สี่ นะครับ ทีนี้เขากินเบี้ย อี สี่ แล้วเราก็กระโดดม้าไป จี ห้า ครับ ซึ่งตอนนี้เราขู่ที่จะกินเบี้ยดำคืน แล้วก็ ก็ม้าที่ จี ห้า เราก็โจมตีไปที่ เอฟ เจ็ด ด้วยนะครับ อาจจะมีจังหวะอะไรแถวๆนี้ได้ ซึ่งตรงนี้เรามาดูกันครับว่าดำทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งแต้มธรรมชาติที่สุดก็น่าจะเป็นม้า เอฟ หก ม้า เอฟ หก เพื่อคุ้มกันเบี้ยที่ อี สี่ นะครับ อ่า แล้วทีนี้ไอเดียของเราก็คือเราจะเล่น ดี สาม ครับ ก็ยังยืนยันที่จะกินเบี้ยตัวนี้นะครับ อ่า ทีนี้จริงๆดำอาจจะมีหลายวิธีนะครับ อาจจะคืนเบี้ยให้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ไอเดียของเรานะครับ คล้ายๆ Budapest Gambit เลย คือถ้าเขากินเข้ามาเนี่ย เราจะเอาบิชอปกินนะครับ แล้วทีนี้เราเสียเปรียบเบี้ยตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเขาแก้ไม่เป็นเนี่ย เขาก็อาจจะแพ้ได้เลย เช่นถ้าเขาไล่ม้าเราที่ เอฟ หก เออ ที่ จี ห้า นะครับ ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องถอยนะครับ แต่เรามีแต้มม้ากิน เอฟ เจ็ด ครับ เส้นม้าให้สีดำกินนะครับ แล้วตรงนี้เขาต้องกินเพราะว่าเราขู่กินควีนกับกินเรือใช่ไหมครับ พอคิงกินปุ๊บ เรามีแต้มบิชอป จี หก ครับลอยบิชอปให้ดำกินอีกทีนะครับ แล้วพอเขากินบิชอปเรา เขาไม่มีทางทางอื่นนะครับ เขาต้องกินบิชอปเรา เสร็จแล้วเราก็กินควีนนะครับ ทำให้เราได้เปรียบถึงชนะ อันที่จริง หลังจากที่เราเล่นบิชอปกิน ดี สาม จังหวะนี้นะครับ สีดำต้องเล่นแต้มอื่นนะครับ ต้องต้องไม่เล่น เอช หก หรือ จี หก ดำอาจจะต้องเล่น แต้มอย่างม้า ซี หก นะครับ เพื่อคุ้มกันควีนก่อน แต่ว่าตำแหน่งนี้นะครับ ผมคิดว่า ขาวได้ได้ชดเชยนะครับ ก็คือ หมากเราก็อาจจะไวกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่สีดำเขาก็ได้เบี้ยตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็ยังพอเล่นกันได้อยู่ แต่ถ้าพูดกัน แบบตามตรงดำก็อาจจะได้เปรียบนิดหน่อยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นวิธีแก้ที่ดีที่สุดของดำ ทีนี้ก็มาดู แต้มอื่นนะครับ หลังจากม้า จี ห้า ดำเขาทำอะไรได้อีกนะครับ ก็อาจจะมี อย่างเช่น Queen ดี ห้า นะครับ อ่ามาคุ้มกันเบี้ย แล้วก็โจมตีม้าของเราไปด้วย นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เล่น ดี สาม ครับ ก็ไอเดียเดิมเลยนะครับ เราส่วนมากเราจะ ให้เขากิน แล้วเราก็เอาบิชอปกิน นะครับ แล้วตรงนี้ ก็คิดว่าขาวได้ตำแหน่ง ได้หมากค่อนข้างไวนะครับ ถึงแม้จะเสียเบี้ยตัวหนึ่ง แล้วมันมีลายหนึ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าเขา อันนี้ก็เป็นกับดักนะครับ ถ้าเขากินเบี้ยที่ จี สอง นะครับ ถ้าจะขู่ที่จะกินเรือ เรามีบิชอป อี สี่ ครับ ไล่ควีน เราก็คุ้มกันเรือด้วย ถ้าเขาเดินควีนมา จี สี่ เราก็กินควีนได้เลยนะครับ แล้วพอเขากินควีนกลับ เราก็กินเบี้ยที่ บี เจ็ด นะครับ แล้วเราจะ ได้กินเรือดำ ที่ เอ แปด นะครับ รูปนี้ขาวก็ได้เปรียบถึงชนะ อ่ะกลับมาตำแหน่งม้า จี ห้า นะครับ ในตาที่สาม ดำก็อาจจะมีแต้มอื่นอีกนิดหน่อยนะครับ เช่น บิชอป เอฟ ห้า มาคุมเบี้ย ในจังหวะนี้นะครับ เราก็เล่นม้า ซี สาม อ่าพยายามกินเบี้ยคืนนะครับ เขาเล่นม้า เอฟ หก แล้วเราเล่น Queen อี สอง ครับ ก็ขู่ที่จะกินเบี้ยคืนอยู่ดี นะครับ แล้วตรงนี้ไอเดีย เดียวกันกับสูตรลักไก่ ที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะครับสำหรับสีดำ อ่าสูตรลักไก่ชนะในแปดตา ใช้ไอเดียเดียวกันเลย แต่ว่าเป็นสีขาว คือพอเขาเดิน Queen ดี สี่ เอ้ย Queen ดี สี่ เราเดิน Queen บี ห้า เช็คนะครับ โจมตีบิชอปแล้วก็ โจมตีเบี้ยนะครับ แล้วก็เช็คด้วย เขาเดินบิชอป ดี เจ็ด เราก็เอา Queen กิน เบี้ยนะครับ แล้วตรงนี้เราขู่ที่จะกินเรือ เขาเดินบิชอป ซี หก ครับ เราก็เดิน บิชอป บี ห้า นะครับ pin king pin บิชอปตัวนี้นะครับ เขากิน queen เราไม่ได้ เพราะว่า โดน pin อยู่ ถ้าเขากินบิชอปเรา เราก็ queen กินเรือนะครับ หรือเราจะเล่น ม้ากิน บี ห้า ก็ได้ เพราะว่า มันมันก็โจมตี queen ไปด้วยนะครับ ม้ากิน บี ห้า น่าจะดีกว่า แล้วถ้าเขาเล่น Queen ดี เจ็ด นะครับ ตรงนี้เราก็มีแต้ม Bishop กิน Bishop Queen กิน แล้วก็ Queen ซี แปด Checkmate สุดท้ายนะครับ พอเราเดิน เอ่อ เรากลับมาตาที่สามเหมือนเดิมนะครับ พอเราเดินม้า จี ห้า ถ้าเขาเดินเบี้ย เอฟ ห้า เข้ามาเนี่ย เราก็เดิน Bishop ซี สี่ นะครับ ขู่ที่จะเอาม้าไปค่อมนะครับ พอเขาเดินมา เอช หก ขึ้นมากันตานี้ใช่ไหมครับ เราก็เดินเบี้ย ดี สาม นะครับ เขากิน แล้วก็กิน ตรงนี้เราใช้เบี้ยกินนะครับ ตรงนี้โครงสร้างเบี้ยเราอาจจะแย่นิดหน่อย แต่ว่าตัวหมากเราค่อนข้างไวนะครับ เรามาสีดำตัวนี้ถือว่าถือว่าออกนอกตำแหน่งนะครับ พอเขาเดินอย่างเช่นนะครับ อี ห้า เราก็อาจจะเดินแบบ Queen บี สาม นะครับ Queen บี สาม เขาเดิน Queen อี เจ็ด ครับ เราก็เดินม้า ซี สาม นะครับ แล้วเราก็เตรียมที่จะเข้าป้อม หรือโยนม้าไป ดี ห้า นะครับ หรือเล่นหรือเล่นเรือ อี หนึ่ง นะครับ เขาก็ได้ตำแหน่งก็จะได้รูปเกมที่น่าสนใจนะครับ สรุป Tenison Gambit ก็เป็นรูปรูปหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจที่ให้รูปเกมที่มีทางเลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็อาจจะหลอกคู่ต่อสู้ได้นะครับ ยังไงก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะครับ แล้วถ้าเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ไว้พบกันครั้งถัดไป สวัสดีครับ